สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความกรองสถานการณ์จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 มานำเสนอครับ ศึกศักดิ์ศรีเมืองชล สานฝันเพื่อไทยแลนสไลด์ ถือวันเอาสุกดิบทางการเมือง ขีดเส้นให้นักการเมืองตัดสินใจย้ายค่ายย้ายพรรค หากบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเกิดของขึ้นมาจริงๆ ตัดสินใจลากรัฐบาลความสัมพันธ์พรรคร่วมรัฐบาลไม่สู้ดีนัก สภาพในรัฐสภา3วันหนี4วันล่ม ไปจนครบเทอมเอาในวันที่ 23 มีนาคม ไทม์ไลน์คณะกรรมการการเลือกตั้ง กำหนดวันเลือกตั้ง 7 พฤษภาคม นักการเมืองต้องสังกัดพรรคใดพรรคหนึ่งที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลา 90 วัน พรรคจะเปิดตัววันไหนไม่สำคัญแต่นักการเมืองสังกัดพรรคหลังจาก 8 กุมภาพันธ์ไม่ได้เด็ดขาด ในเงื่อนไขรัฐบาลอยู่ครบวาระ แต่ถ้าหากเป็นไปตามที่กองแช่งวิเคราะห์ ประยุทธ์ตัดสินใจยุบสภาแม้เพียง 2 วันก่อนครบวาระ ยังมีเวลาย้ายค่ายย้ายพรรคสังกัดเพียง 30 วัน ขณะที่การเลือกตั้งหากยุบสภาจะจัดเลือกตั้งภายใน 45-60 วันถือว่าเหลือๆสำหรับนักการเมือง แต่เพื่อความอุ่นใจเอาชัวร์หลายคนจึงต้องเร่งตัดสินใจสังกัดพรรคก่อน 8 กุมภาพันธ์เป็นดีที่สุด เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ แกนนำพรรคเพื่อไทย ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวกลุ่มบ้านใหญ่เมืองชล นำทีมโดยเสี่ยแป๊ะสนธยาคุณปลื้มหัวหน้าทีมชลบุรี หอบหิ้วสมาชิกเมืองชลย้ายมาซบพรรคเพื่อไทย 12 คน แบ่งเป็นผู้ซึ่งประสงค์จะลงสมัครรับเลือกตั้งระบบเขต 10 คน ระบบบัญชีรายชื่ออีก 2 คน 1. นายสนธยาคุณปลื้ม 2. นางสุกุมลคุณปลื้ม 3. นางสาวสุพีพันธ์หอมนวล 4. นายฉัตรชัยอ้างลิม 5. นายอนันต์ปรีดาสุทธิจิต 6. นายแมนอินพิทักษ์ 7. นายชวลิตแสงอุทัย 8. นายพลธกรใคร่ครวญ 9. นายสำริดพงศ์วิรัต 10. นายเดชาจันเล็ก 11. นายสงกรานต์ภาชนะ 12. นายชาญยุทธเฮงตระกูล ไล่เรียงดูประวัติย้อนหลัง มีทั้งทายาทนักการเมืองท้องถิ่น กลุ่มคนรุ่นใหม่ กลุ่มผู้มีประสบการณ์การเมืองระดับท้องถิ่นระดับชาติอดีตข้าราชการนักการเมืองนักธุรกิจผู้กว้างขวางตบเท้ามากันครบถ้วน พรรคเพื่อไทยอุบไตไม่ยอมเปิดผู้ประสงค์จะลงสมัครรับเลือกตั้งชลบุรีมานาน มาเปิดเอาในล็อตเกือบจะสุดท้าย ทอดเวลาเจรจารอคอยจนมั่นใจบ้านใหญ่สนธยาเลือกมาปักหมุดหมายเพื่อไทยมาแน่ เลยเปิดตัวแสดงความพร้อมทันควัน แม้การเปิดตัวครั้งนี้จะสร้างความผิดหวังกลุ่มคนรุ่นใหม่เมืองชลบุรีที่ลงพื้นที่ทำพื้นที่ในนามพรรคเพื่อไทยมานาน กลับไม่ได้รับการพิจารณาตัดพ้อเล็กๆในโลกออนไลน์ หลังจากได้บ้านใหญ่เมืองชล สนธยายกขุนพลกว่า10ชีวิตมาร่วมงานพรรคเพื่อไทย ยิ่งทำให้มั่นใจในหมุดหมายเพื่อไทยแลนสไลด์อย่างแน่นอน หนึ่งในสาเหตุการย้ายพรรคของทีมสนธยาอย่างที่รู้กันดี การเลือกตั้งอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า บ้านใหญ่วางเดิมพันไว้สูงมาก จะเสียพื้นที่อย่างที่ไม่ควรจะเสียเหมือนการเลือกตั้งปี 2562 ไม่ได้อย่างเด็ดขาด นโยบายที่พรรคประกาศออกมารับฟังจากประชาชนมีนโยบายครอบคลุมทุกความต้องการของประชาชน จังหวัดชลบุรีเป็นพื้นที่บ้านใหญ่อยู่แล้ว ด้วยผลงานของทีมชลบุรีช่วงที่ผ่านมา ทำให้มั่นใจว่าการจะทวงคืนนั้นเป็นสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้วเพราะเดิมก็เป็นพื้นที่ของเราครั้งนี้ก็เช่นกัน ทีมชลบุรีจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ทั้ง10 เขต สนธยาแจกแจงสาเหตุการย้ายเพราะนโยบายและความมั่นใจในสนามชลบุรีระยะหลังถูกลูบคมกลุ่มบ้านใหม่เสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ถึงจะมีจุดเริ่มทางการเมืองเหมือนกัน ในเมื่ออยากใหญ่กว่าที่เคยเป็นมาต้องไปสร้างเส้นทางสายใหม่ขอเติบโตทางการเมืองของตัวเอง เรื่องราวระหว่างบรรทัดหักเหลี่ยมเฉือนคมกลายเป็นแรงแค้นคนโน้นเป็นอย่างคนโน้นคนนี้เป็นอย่างนี้ สาดสีทางวาทกรรม เรื่องที่เกิดขึ้นไม่มีใครรู้ดีไปกว่านักการเมืองท้องถิ่นและคนเมืองชล ไล่เรียงจากคำพูดในอดีตมาจนถึงวันนี้เรื่องที่เคยพูดเคยแสดงเวลาผ่านไปเป็นไปอย่างที่พูดเอาไว้หรือไม่ใครของจริงใครของปลอมใครโกหกพกลมเชื่อได้ว่าคนท้องถิ่นรู้ดีที่สุด เรื่องของนอกสนามการเมืองก็ว่ากันไป แต่เรื่องในสนามการเมืองยังต้องสู้รบปรบมือกันอีกยก พี่น้องประชาชนจะให้ความไว้วางใจบ้านใหญ่หรือบ้านใหม่หรือจะมีพรรคใดหยิบชิ้นปลามันไปครองเอาไว้รอพิสูจน์กันในสนามเลือกตั้ง จะเป็นคนให้คำตอบ บ้านใหญ่เมืองชลเดิมพันสูงนอกจากแพ้ไม่ได้จับทิศทางลมณวันนี้โพลภายในเทกระแสไปยังเพื่อไทย คะแนนนิยมดีกว่าพรรคทั้งหลายที่สำรวจออกมาทั้งนโยบายพรรคการเมืองและผู้นำพรรคโพลภายในพุ่งเป้าชี้ไปทิศทางเดียวกันผ่านการพิสูจน์ความแม่นยำมาตั้งแต่การเลือกตั้งท้องถิ่นระดับชาติ การย้ายเข้าพรรคเพื่อไทยผ่านการวิเคราะห์มองปรากฏการณ์ทั้งในสนามนอกสนาม กระแสประชาชน แรงตอบรับ แรงคัดค้าน บวกลบคูณหารทางการเมือง ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน จึงเปิดตัวในล็อตสุดท้ายหลังการมาเปิดตัว แกนนำเพื่อไทยจะกระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษ เมืองชลบุรีทั้ง 10 เขตเลือกตั้ง ประกาศปักหมุดแลนสไลด์ทันที พรรคพลังชลที่เคยเป็นป้อมค่าย ฐานและขุมกำลังทางการเมืองเมืองชล ของกลุ่มบ้านใหญ่มาก่อน เพิ่งจัดการ rebranding พรรคเปลี่ยนชื่อเป็นพลังบูรพา และดูท่าทียังไม่วางมือทางการเมือง ปักหมุดจะส่งผู้สมัครลงสมัครรับเลือกตั้งเช่นกัน ว่ากันว่าสสชลบุรีส่วนใหญ่ สถานภาพสังกัดพรรคพลังประชารัฐ ความสัมพันธ์โดยลึกกลับแนบแน่น กลุ่มบ้านใหญ่ตราบใดยังไม่มีการยุบสภา ผู้สมัครยังไม่ได้ยื่นใบสมัครลงสมัครรับเลือกตั้ง ในทางการเมือง บรรดานักการเมืองต่างรู้กันดี อะไรก็เกิดขึ้นได้ การเมืองว่าด้วยการทวงคืนอำนาจ มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน เพื่อหนทางบรรลุเป้าหมายเกมการเมือง บางครั้งสิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็นก็ได้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอโทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ